อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองชุดนี้กันนะ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเต็มๆเลยนะชุดนี้นะ เดี๋ยวให้พี่กุ้งบอกรายละเอียดก่อนชุดนี้คือชุด
หนึ่งคูณหนึ่ง
หนึ่งคูณหนึ่งคอลัมน์สำหรับให้คนที่เอาไปเปิดเพลงลูกทุ่งหรือเป็นเพลงออกงาน
ใช่
งานอะไรนะ งานบวชงานมงคลงานอะไรเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในบ้าน
ก็ได้ ได้นะคะ ก็ได้ค่ะ
แล้วก็เปิดเปิดฟังในบ้าน
ออกกำลังกายชุดออกกำลังกาย
กลางแจ้ง เดี๋ยว
อ่า
คลิปนี้เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เนี่ยบอกรายละเอียดเยอะ คลิปนี้ไม่บอกอะไรมากก็คือว่าเป็น sub อะไรนะ
ให้ลองฟังเสียง sub สิบห้า
sub สิบห้ากลางแหลม
กลางแหลมสิบสอง
สิบสองราคา
เบสมันเพิ่งจะทำไง
ฮะ
sub active เนี่ย
อืม
มันทำขึ้นมาระหว่างสิบห้ากับสิบแปด
นี่ฮะ
ไทยทำไทยใช้ไทยดูแลอีกแล้วนะคะ โดยฝีมือคนไทยสร้างผลงานให้กับคนไทยได้ใช้นะคะสำหรับตู้นะคะที่ MC ได้นำเสนอออกมาก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะคะว่าเราเน้นด้านบริการนะคะ ตู้หลากหลายของ MC มีอยู่มากมายนะคะ ก็ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่ามีดอกลำโพงอะไรก็สามารถที่จะนำมา แล้วก็ประกอบเข้ากับตู้ได้ แล้วก็สูตรของ MC ของเราก็หลากหลายอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เครื่องเสียง MC นะคะ ที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะคะ อ่า
นี่เห็นไหม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ทุกอย่างเลยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนี่ย
หมดไปเลยค่ะ พร้อมพร้อมเปิดเล่นเลย
หนึ่งหมื่นทุกอย่างเลยไม่ไม่เก็บค่าสายเพิ่มนะไม่มีค่าสายเพิ่มนะ
พร้อมเปิดเล่นเลย ไม่เก็บค่าเสาเพิ่มดีกว่า
ไม่เก็บค่าเสาเพิ่มอีก
ไม่เก็บล้อดีกว่าค่ะ
อ่าไม่เก็บล้อด้วย
อ่ามีล้อด้วย
อ่าเพราะบางทีตกลงราคาปุ๊บสายอีก
อ๋อ
เส้นละห้าร้อยนะครับเส้นละสามร้อยสายอย่างดีอะไรเงี้ยอันนี้สายดูหัวนะฮะหัวอย่างดีนะ
ค่ะ
เอานะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเอาหนักๆเลยนะ
อ่า
อ่ะอันนี้ตัวนี้นะ
จัดไป จัดไป
นี่นะฮะมาคุยกันได้ราคาต่อรองกันได้เนาะต่อได้แต่จะลองไหมนะฮะ
สมเหตุสมผล
ทำเป็นชกมวยเลยนะฮะ <laughs> อ่าเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะลองไปข้างนอกเลยนะเนี่ยนี่นะอันนี้คือผมเปิดแฟลชไว้หมดนะนี่ฮะก็คือให้
สมเหตุสมผลค่ะ
sub sub เป็น active นะ sub active ไอ amp ตัวนี้ขับกลางแหลมอย่างเดียว
สองตัวนี้สัมพันธ์กัน
นะฮะ sub active นะก็คือมีมีระบบอ่า volume ควบคุม sub ตรงนี้นะ
ระบบเร่งระบบปรับ
เนาะคราวนี้อ่ะเอาเลยฮะดุยเดี๋ยวผมจะเดินออกไปตรงนู้นให้ได้ยินชัดๆเลยเอาละฮะอ่าโอ้โหเซิร์งเลยเซิร์งเลยนะฮะเซิร์งเลยเซิร์งเลยเซิร์งเลยเซิร์ง <laughs> อ่า นะ นี่วอลลุ่มแค่นี้เองนะ ไปได้อีก ไปได้อีกใช่ไหมฮะขอขออีกสักหน่อยฮะขออีกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะออกไปนู่นนะ อ๋อสองตัวนะ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย โอ้โหนี่ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะออกไปอีกนิด ตรงนี้นะฮะ ลานเลยนะ นี่นะตรงนี้ลานจอดรถนะฮะ ขอขออีกนิดนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปไกลๆหน่อยนะเพิ่มเลยฮะอัดเลยอัดอัดขึ้นหน่อยฮะ นี่นะ โอ้โห สะใจนะ โอ้โหนี่นะฮะ โอ้โหเสียง ขอเข้าร่มหน่อยนะฮะ นี่นะฮะชัดแจ๋ว นี่นะฮะก็ประมาณสักสิบกว่าเมตรแล้วนะฮะ โอ้เสียงชัดมาก นะฮะ ข้ามเพลงนะ นี่ผมข้ามเพลงเลย อ้าว นี่แค่ครึ่งเดียวนะเนี่ย ครึ่งเดียวนะ ยังยังไปได้อีกไหมฮะ อีกขออีกสักนิดนะเดี๋ยวผมจะไปไกลกว่านี้อีกสักเท่าไหร่อีกสัก สองนาฬิกาใช่ไหมบ่ายสองตอนนี้ยังอยู่แค่เที่ยงบ่ายสองนะเดี๋ยวผมเดินไปละบ่ายสอง บ่ายสองก็ยังไม่สุดนะฮะ ไปละ อ่ะออกมาไกลพอสมควรแล้ว นี่นะฮะ โอ้โหเสียง เบสก็ออกนะฮะเบส เบสเสียงใสเสียงกลางเสียงแหลมออกครบนะ โอ้สบายนะ นี่ที่กลางแจ้งนะฮะเนี่ยลานกลางแจ้งอย่างงี้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่เกรงใจหนูก็จะให้มันออกมาข้างนอกแล้วล่ะ
เสียง นี่เบสเบสได้นะเบสมาไม่ไม่เบาเลยนะเบส
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เสียง
ใช่
เสียงแหลมเสียงกลางชัดเลย
ก็ก่อนที่พี่หนุ่มจะมาได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์อะตู้ sub bass มันเพิ่งจะทำไง
ฮะ
sub active เนี่ย
อืม
มันทำขึ้นมาระหว่างสิบห้ากับสิบแปด
ฮะ
sub active ในตัว
โอ้เปิดในบ้านไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะชาวบ้านด่าแน่นอน
โอ้ในบ้านในบ้านไม่ไม่
ในบ้านแต่เมื่อกี้เปิดเบาๆฟังเพราะนะ
แต่ถ้าอยากได้ใบเดียวอ่ะ มันมันได้
ฮะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคนะ เพราะว่าบางที บางทีเราถ้าเกิดงานใหญ่ๆเงี้ยเราได้แต่ถ้าถ้าถ้างานเล็กๆอ่ะ
ใช่
งานงานเล็กๆเราก็เปิดเบาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเบาๆนะเมื่อกี้ลองดังแล้ว นี่นะฮะ มาใกล้ๆก็ชัดนะ นี่ฮะ นะ มา มาใกล้ๆก็ชัดเนาะ อยู่ไกลๆก็ชัดนะฮะมาใกล้ๆอันนี้จะเป็นฝั่งซับนะอันนี้รถเนี่ยฟังเบาๆก็ได้นะ ผมเปิดเพลงให้อ่าขยายเพลงไป เนี่ยฟังเพลงเนี้ย อันนี้คือเปิดฟังแบบ ประมาณว่าอยู่ในรั้วบ้าน
อยู่ในบ้าน ใช่ อยู่ในบ้าน
นี่ชัดนะฮะชัด ตัวเดียวเนี่ยคุ้มเลย สมมุติว่าคนที่ สมมุติว่าหนึ่งคือบางที ตอนเขาเอาไปเปิดลานแอโรบิกเขาเอาไปได้
ใช่
เสียงพอ
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า
ร้องคาราโอเกะในบ้าน
เขาจะร้องในบ้าน
เออ
ก็ใช้ได้
ก็ได้อีก
ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
ใช่
เนาะ นี่นะฮะก็คืออเนกประสงค์ไปเลยนะฮะดูดิ
เออ
คุ้มนะฮะซื้อทีเดียวไม่ต้องไปซื้อแยกไอ้นู่นอีกหมื่นหนึ่งอันนี้อีกสองหมื่นรวมเป็นสี่หมื่นสามหมื่น
ใช่ค่ะ
นะอันนี้ชุบครบเลยนะฮะเนี่ย นี่นะเปิดเบาๆนะ เนี่ย เสียงเบสคมเลยนะฮะ เนี่ย ในห้องนอนยังได้เลยประมาณเนี้ย <laughs> เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออ
ใช่ไหมเปิดในห้องนอนก็ ตรงนี้ก็ทำเป็นที่วางของ
ค่ะ
<laughs> นะตรงนี้ก็วางกรอบรูป อ่าใช่ไหม นี่เป็นไงแต่ในห้องน้ำไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำกระเด็นกระเด็นใส่คือบางทีเดี๋ยวน้ำหกใส่ไม่ใช่หรอก แต่ว่าถ้าห้องน้ำใหญ่ๆก็ได้นะ ใครจะเอาเครื่องเสียงวางในห้องน้ำเนี่ย <laughs> เนาะโอ้โหนี่นะฮะ นะ เดี๋ยวคราวนี้ผมขอเพลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวผม ผมออกไปไกลๆหน่อยนะ เนี่ยค่อยๆเปิดนะ อ่า ลอง ลองดูนะ ชัดนะ โอ้โหชัดไหมฮะ นี่นะ ชัดไหม นี่นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะเพลงหมอลำนะฮะเพลงพิณเนาะเพลงนี้ชัดแจ๋วเลยเนาะ วันนี้ลองได้นะเพราะว่าที่นี่ร้านปิดนะวันธรรมดานะถ้าเป็นร้านโอ้โหถ้าเป็นร้านวันเสาร์อาทิตย์นะ คนเยอะนะโอ้โหชัดมากนะฟังเสียง โอ้โหชัดมาก โอ้โหชัดแจ๋ว นี่นะโอ้โห สุดยอดจริง โอ้โหแค่นี้ก็เหลือแล้วนะฮะ นี่ยังไม่ได้ปรับทุ้มแหลมเลยนะฮะอยู่กลางหมดเลย โอ้โห อีกทีนะฮะ ราคา โอ้โห ได้ฟังเสียงแล้ว บางคนนะ บางคนยังไม่ได้ฟังเสียง เมื่อกี้บอกเท่าไหร่ ตอนต้นคลิป หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหม หมื่นเจ็ดพันหรือเป็น หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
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 พร้อมเปิดเล่น
คนฟังราคาไม่ได้ฟังเสียงต้นคลิป โอ้โห ราคา แต่ลองฟังเสียงก่อน จริงๆผมว่านะ ไม่ได้ฟังเสียงก็คุ้มแล้ว ซับสิบห้า บวกกับแอม บวกกับไอ้นี่
ดอกไม่ใช่ ดอกไม่ใช่โนเนมนะคะ
นะ
ก็คือดอกเป็นดอกอย่างดีอ่ะ
นะ
อ่า ที่เราคัดสรรให้แล้ว
นะฮะ โอ้โห แมทมาก โอ้โห นี่เสียงดีมาก อ่า ไหนพี่กุงลืมยืนจับลำโพงที อ่า เอาไปปกเลยนะฮะ คลิปนี้ นี่ทำ โอ้โห นี่นะฮะ ชุดนี้เอาไปเลย ถือให้เป็นชุดสุดยอดแห่งปี ได้ไหม
ได้
นะฮะ โอ้โห นี่ แต่ว่ายังไม่มี ยังมีสุดยอดอีกหลายชุดนะ เนี่ย <laughs> วางเนี่ยนะ แต่ชุดนี้ดีเนาะ ชุดนี้ชอบมากนะฮะ เสียงดีจริงๆ ลองมาดูก่อนนะ ใครที่มีงบประมาณนี้ ประมาณหมื่น หมื่นกลางๆ ลองมาดูที่นี่ก่อน
ก็เป็นแค่เอ่อ เอฟ ซี เขาเกริ่นว่าเดี๋ยวจะไปโละชุดเก่า
ฮะ
เพราะว่าโละชุดชุดเก่าเนี่ยมันเริ่มคอกแคกแล้ว
อ่า อ่า
ก็ให้เราเนี่ยทำชุดออกกำลังกายขึ้นมาเลยเพราะเดี๋ยวเขาจะไปเอางบจากเพื่อนๆมา
ฮะ อ่า
อ่า
ใช่ไหม แล้วก็ไปแอโรบิกกันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โห เขาหยอดกระปุกกันแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
อ่า
เนาะ